สวัสดีค่ะสำหรับรายวิชานี้นะคะก็คือวิชาหลักการบัญชีนะคะ หัวข้อวันนี้นะคะก็คือความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการบัญชีนะคะหรือ Introduction to Accounting นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเรามาทำความรู้จักกับวัตถุประสงค์ของการบัญชีกันก่อนเลยนะคะวัตถุประสงค์ของการบัญชีคืออะไรนะคะคือการให้ข้อมูลที่มีประโยชน์เพื่อนำมาใช้สำหรับการตัดสินใจนะคะ หากปราศจากข้อมูลทางด้านการบัญชีนะคะการตัดสินใจในเรื่องต่างๆอาจเป็นไปอย่างไร้ทิศทางนะคะเช่นผู้ลงทุนนะคะจะไม่ทราบเลยว่าบริษัทใดดำเนินงานมาแล้วมีผลกำไรหรือบริษัทใดมีผลขาดทุนหรือบริษัทไหนมีโอกาสที่ต้องเลิกกิจการบ้างนะคะ ธนาคารเองนะคะก็ไม่สามารถที่จะประเมินความเสี่ยงของเงินที่ปล่อยกู้ไปนะคะ หรือฝ่ายบริหารก็จะไม่มีข้อมูลใช้สำหรับการควบคุมต้นทุนกำหนดราคาขายนะคะ หรือรัฐบาลก็จะไม่มีข้อมูลในการจัดเก็บภาษีนะคะเมื่อมีการนำเอาข้อมูลทางด้านการบัญชีมาใช้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับการตัดสินใจในเชิงเศรษฐกิจนะคะจะมีผลทำให้การเกิดการกระจายทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาทำความรู้จักกับความหมายของการบัญชีกันบ้างนะคะการบัญชีหรือ accounting นะคะคืออะไรคือการคัดเลือกนะคะในการคัดเลือกนี้ก็จะคัดเลือกเหตุการณ์ทางเศรษฐกิจนะคะหรือรายการค้ามาจดบันทึกนะคะมาบันทึกนะคะก็จะมีการจัดแยกประเภทหมวดหมู่แล้วก็ทำการสรุปผลนะคะออกมาเป็นรายงานทางการเงินนะคะโดยรายงานทางการเงินเนี้ยจะใช้หน่วยวัดเป็นเงินตรานะคะรวมถึงการแปลความหมายของรายงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินดังกล่าวเพื่อนำมาใช้สำหรับการตัดสินใจอย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ ต่อมามาทำความรู้จักเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างธุรกิจกับการบัญชีกันบ้างนะคะ การบัญชีจะทำหน้าที่ในการจดบันทึกข้อมูลและเหตุการณ์ทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในองค์กรโดย เหตุนี้นะคะจึงอาจกล่าวได้ว่าการบัญชีเป็นภาษาทางธุรกิจนะคะทำให้การสื่อสารได้ทราบถึงความสำเร็จและก็ความล้มเหลวขององค์กรค่ะ เวลาจะดำเนินการธุรกิจนั้นจะต้องมีการจัดหาเงินทุนมาใช้สำหรับการประกอบธุรกิจนะคะโดยเงินทุนอาจจะมาจากผู้เป็นเจ้าของนะคะหรือผู้ลงทุนนั่นเองค่ะหรืออีกส่วนหนึ่งก็มาจากการ ก่อหนี้นะคะหรือกู้ยืมนะคะหรือที่เราเรียกกันว่าเจ้าหนี้นั่นเองค่ะ เมื่อได้เงินทุนมาแล้วนะคะธุรกิจก็จะนำมาซื้อที่ดินอาคารและก็อุปกรณ์หรือซื้อวัตถุดิบเพื่อนำมาใช้สำหรับการผลิตสินค้าหรือซื้อสินค้ามาเพื่อขายหากเป็นกิจการซื้อมาขายไปนั่นเองค่ะ หรือการนำมาจ่ายค่าแรงหรือเงินเดือนให้กับพนักงานนะคะ เมื่อกิจการของเรานะคะซื้อ อ่า มีการขายสินค้าออกไปนะคะ ก็จะได้รับเงินทุนหรือรายได้กลับคืนมา แล้วก็จะใช้เงินทุนเหล่านี้สำหรับนะคะ หมุนเวียนเปลี่ยนกลับไปซื้อวัตถุดิบจ่ายคืนเงินกู้จ่ายภาษีหรือจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ นักบัญชีเราเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการวัดค่าหรือสื่อสารข้อมูลนะคะ ก็คือตัวรายงานของผลของกิจการทางธุรกิจเหล่านี้นะคะ โดยสื่อสารออกมาในรูปแบบของรายงานทางการเงินหรืองบการเงินนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ มาทำความรู้จักกับประเภทของผู้ใช้งบการเงินกันบ้างนะคะ ผู้ใช้งบการเงินแบ่งออกเป็นสอง อ่า ประเภทหลักๆใหญ่ๆนะคะ หนึ่งก็คือ ผู้ใช้ภายนอกนะคะ ผู้ใช้ภายนอกเป็นใครได้บ้างนะคะ ก็เช่นผู้ลงทุนนะคะ หรือ อ่า เจ้าของกิจการนะคะ ก็คือกลุ่มของนักลงทุนนะคะ ที่สนใจในการลงทุนเพื่อต้องการรับผลตอบแทนนั่นเองนะคะ หรือเจ้าหนี้ อ่า หรือผู้ให้กู้ยืมนะคะ หรือก็คือผู้ให้สินเชื่อนั่นเองนะคะ เช่นสถาบันการเงินนะคะ ใช้งบสำหรับการ อ่า ประเมินนะคะ ว่ากิจการจะสามารถชำระหนี้ได้หรือไม่นะคะ ผู้ขายสินค้าหรือเจ้าหนี้อื่นๆนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีลูกค้านะคะ หรือหน่วยงานราชการเช่นกรมสรรพากรนะคะ ที่จัดเก็บภาษีนะคะ หรือส่วนของนะคะสาธารณชนอื่นๆนะคะ ที่มีความสนใจที่จะใช้งบการเงินของกิจการนั่นเองค่ะ ประเภทที่สองนะคะ ก็คือ <coughs> ผู้ใช้ภายในนะคะ เช่นผู้บริหารนะคะ ใช้เพื่อการวางแผนควบคุมและการตัดสินใจนะคะ ลูกจ้างหรือพนักงานก็จะใช้เพื่อความมั่นคงนะคะ วัดความมั่นคงในหน้าที่การงานหรือนะคะ ความเติบโตในอนาคต เช่นได้การรับการขึ้นเงินเดือนหรือได้รับโบนัสนะคะ รวมไปถึงสหภาพแรงงานนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ มาดูเกี่ยวกับประเภทของการบัญชีกันบ้างนะคะ การบัญชีแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะคะ หนึ่งก็คือการบัญชีการเงินค่ะ การบัญชีการเงินนะคะ คือการบัญชีที่จัดทำขึ้นเพื่อบุคคลภายนอกนะคะ นำข้อมูลทางด้านการบัญชีที่เราเรียกว่างบการเงินไปใช้ประโยชน์ในการตัดสินใจนะคะ งบการเงินที่จัดทำขึ้นนี้ถือเป็นรายงานทางการเงินสำหรับวัตถุประสงค์โดยทั่วไปนะคะ เนื่องจากข้อมูลที่จัดทำขึ้นนะคะ จะใช้สำหรับผู้ใช้งบการเงินเป็นส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งผู้ใช้งบการเงินอาจจะมีความต้องการข้อมูลที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะ ประเภทที่สองนะคะ ก็คือการบัญชีบริหารนะคะ การบัญชีที่จัดทำขึ้นนี้เป็นข้อมูลทางด้านการบัญชีสำหรับบุคคลที่อยู่ภายในกิจการนะคะ เป็นเครื่องมือในการตัดสินใจในการวางแผน ในการควบคุมการปฏิบัติงาน รวมไปจนถึงแก้ไขปรับปรุงการปฏิบัติงานของกิจการนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ รายงานที่จัดทำขึ้นสำหรับใช้ภายในกิจการได้แก่นะคะ พวกงบประมาณ การวิเคราะห์ต้นทุนหรือนะคะ รายงานผลการปฏิบัติงานของส่วนงานต่างๆภายในองค์กรนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะมาพูดถึงความแตกต่างระหว่างการบัญชีบริหารกับการบัญชีการเงินนะคะ ถ้าพูดถึงข้อกำหนดทางกฎหมายนะคะ ถ้าเป็นบัญชีบริหารนะคะ การบัญชีบริหารเป็นทางเลือก และก็ข้อมูลจะถูกจัดทำขึ้นก็ต่อเมื่อผู้บริหารเห็นประโยชน์ที่จะได้รับนะคะ มากกว่าต้นทุนในการรวบรวมนะคะ ถ้าเป็นการบัญชีการเงินนะคะ บริษัทมหาชนที่มีหน้าที่ตามกฎหมายต้องจัดทำงบการเงินประจำปีค่ะ สองนะคะ ในเรื่องของการมุ่งเน้นในส่วนย่อยของธุรกิจนะคะ ถ้าเป็นการบัญชีบริหารเน้นไปที่รายละเอียดของส่วนต่างๆภายในองค์กรนะคะ เช่นต้นทุนกำไรของผลิตภัณฑ์หรือบริการ แผนกลูกค้าหรือกิจกรรมต่างๆนะคะ ถ้าเป็นบัญชีการเงินนะคะ รายงานเกี่ยวกับบัญชีการเงินก็จะให้ข้อมูลโดยภาพรวมของธุรกิจนะคะ สามค่ะ หลักการบัญชีที่รับรองโดยทั่วไปนะคะการบัญชีบริหารไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามหลักการบัญชีที่รับรองโดยทั่วไปนะคะ แต่มุ่งเน้นไปที่การตอบสนองความต้องการของฝ่ายบริหาร เพื่อใช้สำหรับการตัดสินใจการวางแผนและก็การควบคุมค่ะ ถ้าเป็นงบการเงินนะคะสำหรับนะคะบัญชีการเงินนะคะ งบการเงินจะถูกจัดทำขึ้นตามข้อกำหนดของกฎหมายหรือหลักการบัญชีที่รับรองนะคะ โดยมีองค์กรกำกับดูแลกิจการนะคะ เช่น เอฟ เอ เอส บี ของสหรัฐอเมริกานะคะ หรือ เอฟ อาร์ ซี นะคะ ของสหราชอาณาจักร และก็ ไอ เอ เอส บี นะคะ ก็คือตัวมาตรฐานสากลค่ะ สี่ค่ะ ด้านมิติเวลานะคะ ถ้าเป็นบัญชีบริหารก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับอนาคต รวมถึงต้นทุนรายได้ที่คาดการไว้เพื่อช่วยให้การตัดสินใจในด้านการบริหารงานนะคะ ถ้าเป็นบัญชีการเงินรายงานนั้นจะเป็นรายงานที่เกิดขึ้นแล้วในอดีตค่ะ เรื่องที่ห้านะคะ ความถี่ของรายงานและก็ความสำคัญของความแม่นยำนะคะ ถ้าเป็นการบัญชีบริหารจะถูกจัดทำขึ้นเป็นรายวัน รายสัปดาห์หรือรายเดือน โดยให้ความสำคัญกับความรวดเร็วมากกว่าความแม่นยำนะคะ การบัญชีการเงินนะคะ ในส่วนของงบการเงินโดยละเอียดจะถูกเผยแพร่เป็นรายปี และงบการเงินที่ละเอียดน้อยกว่าจะถูกเผยแพร่เป็นลักษณะของรายครึ่งปีนั่นเองค่ะ นี่คือความแตกต่างระหว่างการบัญชีบริหารและก็การบัญชีการเงินนะคะ ต่อมาเรามาทำความรู้จักสายงานด้านการบัญชีในองค์กรกันบ้างนะคะ หนึ่ง สายงานด้าน Financial Accounting นะคะ ก็คือนักบัญชีในเรื่อง ในส่วนของการทำงานด้านการบัญชีการเงินนะคะ สอง ค่ะ Managerial Accounting นะคะ ก็คือในส่วนของการบัญชีทางด้านการบริหารนะคะ สาม ค่ะ Tax Accounting นะคะ ก็จะเป็นการ บัญชีภาษีอากรนะคะ สี่ Auditing นะคะ Auditing นะคะ ก็คือเป็นงานสายงานด้านการตรวจสอบนะคะ ต่อมานะคะตัวที่ห้านะคะ สายงานด้านที่ห้าก็คือ Forensic Accounting นะคะ ก็คือจะเป็นในลักษณะสายงานด้านการบัญชีสอบสวนนะคะ อาชีพด้านการบัญชีนะคะ และก็บทบาทในเรื่องของความรับผิดชอบนะคะอาอาชีพที่หนึ่งนะคะ ก็คือนักบัญชีหรือ Accountant นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของอ่าการที่มีความรับผิดชอบเป็นผู้อำนวยการฝ่ายบัญชี เป็นผู้จัดการฝ่ายหรือผู้จัดการฝ่ายแผนกบัญชีนะคะสามก็จะเป็นสมุห์บัญชีหรือหัวหน้าแผนกนะคะ แล้วก็สี่ก็จะเป็นส่วนของพนักงานบัญชีเป็นผู้ทำบัญชีนั่นเองนะคะ อาชีพที่สองนะคะก็คือผู้สอบบัญชีนะคะ ผู้สอบบัญชีก็จะทำหน้าที่ในการตรวจสอบบัญชี แล้วก็รับรองงบการเงินของบริษัท แล้วก็ห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนะคะ อาชีพที่สามนะคะก็คือผู้ตรวจสอบภายในนะคะ ผู้ตรวจสอบภายในก็มีหน้าที่ในการวางแผนการตรวจสอบภายใน ประเมินความเสี่ยง และก็ระบบการควบคุมภายในขององค์กร และก็เสนอรายงานการตรวจสอบต่อคณะกรรมการของบริษัทนั่นเองค่ะ นี่คืออาชีพด้านการบัญชีบทบาทและก็ความรับผิดชอบนะคะ ต่อมามาทำความรู้จักกับประเภทงานบัญชีของกิจการนะคะหนึ่งเลยนะคะก็คือประเภทที่แบ่งออกเป็นการบัญชีการเงินนะคะสองก็จะแบ่งออกเป็นการบัญชีบริหารนะคะสามการบัญชีต้นทุนค่ะสี่นะคะตัวระบบสารสนเทศทางการบัญชีค่ะห้าก็คือการบัญชีภาษีอากรนะคะหกก็คือการตรวจสอบบัญชีค่ะอันนี้คือประเภทงานบัญชีของกิจการนะคะ ต่อมามาทำความรู้จักกับทักษะจำเป็นสำหรับตำแหน่งงานด้านบัญชีนะคะ ในงานด้านบัญชีควรจะมีนะคะทักษะดังต่อไปนี้นะคะหนึ่งก็คือทักษะด้านมาตรฐานการปฏิบัติงานนะคะสองก็ต้องมีทักษะด้านการนำเสนองานค่ะสามนะคะมีทักษะในด้านของความซื่อสัตย์นะคะสี่ค่ะทักษะด้านการปรับตัวนะคะให้เข้ากับอองค์กรนะคะห้าทักษะด้านการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีนะคะหกนะคะทักษะการแก้ไขปัญหานะคะเจ็ดทักษะเชิงตัวเลขค่ะแปดทักษะการเจรจาต่อรองนะคะเก้านะคะความรู้เกี่ยวกับธุรกิจต่างๆนะคะแล้วก็สิบค่ะทักษะการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะคะนี่คือทักษะที่มันจำเป็นสำหรับงานด้านการบัญชีนั่นเองนะคะ อ่าต่อมาเรามาพูดถึงรูปแบบของกิจการนะคะ รูปแบบของกิจการนะคะก็จะมีอยู่สามรูปแบบนะคะซึ่งจะแตกต่างกันสำหรับรูปแบบของการดำเนินธุรกิจนะคะ รูปแบบที่หนึ่งนะคะก็คือรูปแบบกิจการเจ้าของคนเดียวค่ะกิจการเจ้าของคนเดียวคือคนคนเดียวเป็นเจ้าของนะคะความรับผิดชอบนะคะก็จะรับผิดชอบคนเดียวนะคะในที่นี้หมายถึงถ้ามีภาระหนี้สินเกิดขึ้นในอนาคตนะคะก็จำเป็นจะต้องรับผิดชอบคนเดียวนะคะแต่เมื่อได้รับผลตอบแทนผลกำไรนะคะก็จะได้รับคนเดียวนั่นเองค่ะต่อมานะคะรูปแบบการดำเนินงานที่สองนะคะก็คือห้างหุ้นส่วนห้างหุ้นส่วนก็คือตั้งแต่สองคนขึ้นไปนะคะ มาร่วมลงทุนร่วมกันนะคะ โดยตกลงที่จะแบ่งส่วนแบ่งกำไรขาดทุนร่วมกันนะคะ โดยรูปแบบของห้างหุ้นส่วนนะคะ ก็จะมีอยู่สองประเภทนะคะ หนึ่งก็คือประเภทของห้างหุ้นส่วนสามัญนะคะ สองนะคะก็คือห้างหุ้นส่วนจำกัดค่ะ รูปแบบที่สามนะคะ รูปแบบที่สามก็จะเป็นในลักษณะของบริษัทหรือบริษัทมหาชนจำกัดนะคะ ลักษณะนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะของการขายหุ้นนะคะ คนที่ถือหุ้นนะคะจะเป็นเจ้าของกิจการนั่นเองค่ะนะคะ นี่คือความรู้เบื้องต้นนะคะ เกี่ยวกับงานด้านเกี่ยวกับการบัญชีนะคะ Introduction to Accounting ที่เตรียมมาให้พวกเราทุกคนสำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอจบการนะคะแนะนำความรู้ทางด้านการบัญชีไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ